สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ ใบโหระพามีสรรพคุณมากมายนะคะ ยังช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราด้วยค่ะ ส่วนสรรพคุณของตะไคร้นะคะ ก็ยังช่วยให้เราเจริญอาหาร แก้ท้องเสีย แก้ท้องอืด แก้จุกเสียดแน่นท้องและขับลมให้เราด้วยค่ะ ข้อดีก็มีมากมายเลยนะคะของตะไคร้ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูสมุนไพรไทยนะคะ ไก่ผัดตะไคร้ใส่โหระพาค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างเนื้อไก่ให้สะอาดเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ สรรพคุณของกระเทียมเองนะคะ ก็มีมากมายเช่นกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมพริกตะไคร้ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดจนมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะผัดเขาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนเกือบสุก แล้วเดี๋ยวเราจะไปปรุงรสชาติกันค่ะ เติมน้ำปลาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วครึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าให้พอคลุกคลิกนะคะ ผัดไปเวลาทานกับน้ำผัดก็อร่อยดีค่ะ เติมน้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนชาเพื่อตัดรสชาติของความเค็มนะคะ ให้เขามีรสชาติออกหวานนิดนึงนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุก แล้วก็ใส่ใบโหระพาค่ะ อย่าผัดนานเกินนะคะ แค่ผักสลดก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ อาหารทำไม่ยากนะคะ ผัดไปชิมไปปรุงไปค่ะ ชอบรสชาติแบบไหน เอารสชาติที่เราชอบนะคะ ให้ถูกปากค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ